มาดูบรรยากาศเมืองเหนือเนาะ บรรยากาศเมืองเหนือยามแลงเนาะ ท้องทุ่งนาสีเขียวเนาะ โอ้งามขนาดเจ้า บรรยากาศดีขนาด
มีแนวต้นตาลไกลๆ
โอ้ โอ้ งามก็งามก็ อากาศเย็นกำลังเย็นสบายสบายนะเจ้า อ๋อ ตรงนี้เป็นมาทำซุ้มเลี้ยงวัวนะเจ้า อันนี้ต้น ต้นเสลียมเนาะ ต้นเสลียมก็คือต้นสะเดานะคะ โอ้ ลมเย็นขนาด อันนี้ก็จะเป็นไร่เป็นนา
บรรยากาศบ้าน
บรรยากาศบ้านบ้านเมืองเหนือเนาะ เรามาเดินจี้ก็สบายใจนะเจ้า บ่ต้องไปที่คนเยอะๆ โอ้ นี่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะหน่วยหยุ่มยูก็
ๆขี้ควายขี้ อ๋อใช่ถูกต้อง
หยุ่มยูสุกแล้วเจ้า
เออ
ปะหยุ่มยูสุกละ อันนี้หน่วยสุกแล้วนะ
อ่าเนี่ยเรามาดูที่ข้างในเป็นอย่างไรพ้อง
โอ้ นี่งามขนาดนะ
โอ้นี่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 อันอันนี้อันนี้พร้อมกินได้แล้วเด้อ
ไหน อ๋อ ตรงไหนเป็นอีโน่
แม่นเนี่ยเวลามันสุกแล้วมันจะฉ่ำน้ำเนาะ
อื
อ่ามีฉ่ำน้ำนะฮะ
ม อืม อ๋อ อันนี้สุกแล้วนะ
โอ้ถ้ามาเก่งใจจะทดลองกิน
<laughs> เออ
เออ
ขอบคุณนะ
เออเออ
เนี่ยธรรมชาติให้มานะคะผลไม้ออกตามธรรมชาติเนาะ
เออ
This is a, a kind of wild wild fruit from the north. โอ้ เจอผลไม้ป่าผลไม้แปลกนะคะ ผลไม้สมัยเป็นเด็กเป็นละอ่อนเนาะ มาผ่อนคลายนะคะ โอ้
ลมเย็น
ป้าดูทุ่งนาแหละโอ้ งามขนาดเจ้า ทางหน้าพูดเป็นท้องนาสีเขียวเนาะ
จะลงไปเดินได้ดูก่อน
โอ้ไปตรงปุ้นกะปุ้นอะไปทางหน้าปุ้นจะหัน เนี่ยเจ้าตรงหน้าผลปลูกข้าวหลายขนาด โอ้มันจื่นใจเนาะ
ลมเย็น
จุ่มใจจื่นใจเนาะลม
บรรยากาศหลังฝนตกเนาะ
พอกิ่งไม้เจ้ากิ่งไม้ กิ่งไม้ลมมันโบกอะค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะมาออกกำลังกายนะคะ
ครับ
คนเมืองเหนือใจดีเนอะเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะ หันหน้ากันกระทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสนะเจ้า นี่เป็นมาเกี่ยวหญ้าหัว
จำได้ป่ะแกจำได้ป่ะ
คุณลุงมาเกี่ยวหญ้าลุงเกี่ยวหญ้าแหละ เออลุงเข้ามาเกี่ยวหญ้า
หญ้างัว
เกี่ยวหญ้าให้งัว <laughs> ใครกับป้าจาบูกะจ้ะ
ลูกค้าไงลูกค้าที่เคยผมมาครับ
ให้ที่ว่าอยู่ตาซ้ายนะกะ
อู้ไทยไง เดี๋ยวน้อยอู้ไทยเนี่ย
แม่จำมาได้
ไม่เป็นไร
เนี่ยเจ้า บรรยากาศท้องทุ่งนา
พรุ่งนี้จะรอดไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ ท้องนาสีเขียวฝนมันตกเข้างามขนาด โอ้เนาะสุดหูสุดตาเลยอ่ะ โอ้
เนี่ยในน้ำ
จะมีอีปูก็ฮะ มีน้ำนะคะในนามีน้ำเยอะเลย
เออไม่รู้จะมีปูมีปลาเหมือนสมัยก่อนกันเนาะ
เออแต่ว่ามันจะมีปูมีปลาเหมือนสมัยเป็นเด็กไหม
เออ
สมัยใหม่เป็นเด็กเราลงไปเก็บปูเก็บปลานะคะ ปูปลาเยอะ มีปูแล้วมีปลา
มีแมงดาด้วย
มีแมงดาด้วยนะคะแมงดาไข่มาใส่น้ำพริกเนาะ แต่ก่อนเราสมัยเด็กๆนี่กินแบบ โตมากับท้องไร่ท้องนา ป่าเขาลำเนาไพรไพรเลยนะคะ หาหน่อไม้ หาเห็ด เนี่ยค่ะ ท้องฟ้าอาจจะครึ้มๆหน่อย เพราะว่าฝนมันจะเหมือนอะแต่แดดจ้าแล้วนะ แดดออกละ ถ้าจะไม่ตกละ ฝนอาจจะไม่ตกแล้ว ดูสองข้างทางต้นไม้สีเขียว สดชื่นหัวใจเนาะ มาหลบโควิด หลบโควิดโควิด โอ้ ตานี่ต้นนาคอะ
นี่ต้นอะไร ใครรู้จัก
อ๋อ นี่กินได้ไหม
อันนี้ไม่รู้เนอะ
อ๋อ หน่วยอย่างฮะ
เคยเห็น
หน่วยไม้ป่า อ๋อ เขาเรียกว่าองุ่นป่า
ใช่เหรอ
ต้นองุ่นป่า ป่าแต่กินไม่ได้นะ
กินแล้วไปเกิดใหม่เลย
อ๋อ
<laughs>
เป็นต้นองุ่นป่าค่ะ เนี่ยองุ่นป่า
ลูกมันน่ากินนะ
อืม
ลูกมันน่ากิน
ต้นองุ่นป่าปะป๊า
นี่ต้นไหนต้นนาคออกใช่ไหมนี่ต้นอะไร
เออต้นนาค ต้นนาค
ใช่เหรอ
ใช่
ต้นสะเดามีตลอดนะ ต้นเหนือห้องต้นเสลียมเนาะ
เจ้า แม่นแล้วต้นเสลียม เสลียมนะขนาดเนาะ โอ้บ่ต้องกลัวโอ้นี่เลยอะเนี่ยเสลียม เสลียมสุดทางเลยอะค่ะ ดู มีนกบิน โอ้ ดูทิวเขาค่ะ โอ้ช่วงนี้ยิ่งบ่ได้แอวปลาเนาะ
บรรยากาศหลังฝนตก
<laughs> อ๋อ ลมเย็นขนาดเนาะ
นี่นี่นี่ต้นนี้ก็กินได้เนอะ
อันนี้ต้นผักตูด
ต้นแก้ว
อ๋อผัก ผักอย่างก็ป้า
เอายอดมันใส่อ่าแกงใส่เป้งมะส้มเหรอ ไข่มะส้ม
ผักแซวผักแซว
ผักแซว
มันมันยอดมันอีบีอ่ะ
อ่า
เอ๊ะผักอย่างฮะผักตูดก่อ
ผักแซว
ผักแซวเหรอ
เอาไปแกงใส่ไข่มะส้มเนาะแล้วก็โอ้ลำลำ
อ๋อ เออบางแต่มันเมินเนาะมันเป็นผักพื้นบ้าน โบราณโบราณเนาะเขาก็จำชื่อบ่ได้
<laughs> ของกินข้างหัวข้างตางเยอะแยะ
เออของกินนะกินได้นะ เพิ่นห้องพักอะหยังฮะเขาจำมาได้นะ เอ๊ะ เออผักเสี้ยวค่ะเออไม่ใช่ผักแซวผักเสี้ยวเนอะ เออผักเสี้ยวกะอันนี้ใบตองตึงเนอะ เนี่ยต้นตึงที่เพิ่นเอาไปห่อขนมจ๊อกอะ
ตึงหรือไม่ซัก
เนี่ยใบตองตึงเหมือนใจกะ
ล่ะ โอ้ถ้าฝนตกเนี่ยเอามาแปลงจ้องได้เลยเนาะ
โอ้ใบใหญ่ขนาดเนาะ โอ
โอ้เอาไป้ห่อข้าวนึ่งให้อย่าลำน่ะ
อืม ใบตองตึง
สมัยเปิ้นไปต้งไปนาเข้าแค่เข้าป่าใบตองตึง
เออเนี่ยใบเนี้ยเขาสมัยก่อนคนบ้านนอกเวลาเขามานานะคะเขาจะเด็ดใบเนี้ยเป็นจานเนาะ เอาแทน
ต้นดอกมันสวย
นี่
ต้นที่มีหน่วยแก
อ๋อไม่ใช่นี่มันเป็นดอก มันเป็นดอกอะไรสักอย่าง
ดอกหญ้าป่า
อืมไม่ใช่เขามีชื่อเหมือนกันชื่อสวยเหมือนกัน โอ้นี่เป็นกำลังปลูกข้าวเนะ บางตีเป็นกำลังปลูกข้าวเนอะ
อันนี้เป็นใจหวานด้วย
อ๋อนี่เป็นนาวานเนาะเจ้าเนาะ ยามเย็นเราพากันเดินเล่น เราพากันเดินเล่น <laughs> ดอกหญ้า ดอกหญ้าขนาดดอกหญ้านะคะยังให้ความงามให้ความสดชื่นกับมนุษย์ได้เนาะ แม้จะเป็นดอกหญ้านะคะ
ก็มีกำแพงบ้านเอาไปปลูกอะปลูกให้มันเลื้อยขึ้นกำแพงบ้านอะเต็มเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ
มันจะขึ้นขนานกับกำแพงเนาะ
ืม อ๋อ
เออจะสวย ตามโรงแรมใหญ่ๆบางที่เขาทำ
อ๋อ อันนี้พุทรานะคะต้นพุทรา มีต้นพุทรา
โอ้มีที่นี่สวย
มีที่นี้แปลงหนึ่งนะสวยมากเลย แต่ว่ามันจะไกลอากาศบรรยากาศมันดีแต่มันไกลผู้คนนะคะ อันนี้ก็ถ้าเดินไปข้างหน้าก็จะออกเป็นถนนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ เขาจะขายกาแฟขายก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ
ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าถ้ามีใครซื้อก็ต้องถมที่ให้สูงขึ้นอีก
อ๋อกันน้ำท่วมเหรอคะ
กันน้ำท่วม
อ๋อ
กันน้ำออก
<laughs> เนี่ย นี่เป็นกาแฟสด เป็นท้องทุ่งนา
ไหมค้างคาว ค้างคาวตาย
<laughs> ซากค้างคาว ค้างคาวโอ้มีนาเนี่ย ร้านเนี้ยบรรยากาศน่านั่งมาก
เออ อันนี้เมื่อก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ใช่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
บ้านบ้านข้างใน
ข้างในนู้นมีบ้านคนอยู่นะคะ ก็ยังมีปลูกอยู่ อำเภอบ้านธิแม่ออนสันกำแพงเชียงใหม่
นี่เราจะเดินไปไหนดี <laughs> เลือกเอา
<laughs> เลือกเอาเนาะ ไม่ใช่จะ เดินกลับ ไหมหรือว่ายังไง
พอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ไหม โอเคนะสวัสดีครับ